สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ นายชยานนท์จันเพชรตัวแทนกลุ่ม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอการวิเคราะห์ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นโดยจะยกตัวอย่างอาหารนะครับ ผลิตภัณฑ์พ็อกกี้ขนมอบกรอบ และผลิตภัณฑ์วูดดี้ซีล็อกวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งการกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายและวางตำแหน่งของสินค้าผลิตภัณฑ์ในตลาดนะครับ โดยเปรียบเทียบกับคู่แข่งทางตรงที่มีอยู่จริงในตลาดนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ป๊อกกี้ขนมอบกรอบนะครับ กลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มลูกค้าทุกวัยเพราะเป็นขนมที่วัยรุ่นนิยมนะครับมารับประทาน แต่จะฮิตกันมากในกลุ่มวัยรุ่นโดยตรงนะครับ ซึ่งคู่แข่งทางตรงของเขาคือเพรสขนมอบกรอบแบบแท่ง และท็อปโปขนมอบกรอบแบบแท่งสอดไส้ช็อกโกแลตนะครับ ส่วนประเภทเครื่องดื่มนะครับวูดดี้ซีล็อกวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในขวดสีเขียว กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาคือกลุ่มวัยรุ่นไปจนถึงวัยทำงานที่ต้องการดูแลสุขภาพนะครับ ส่วนคู่แข่งทางตรงของเขานั่นคือซีวิตวิตามินซีและ Double C Plus นะครับ การวิเคราะห์ สาม ซี นะครับ ผู้ผลิตต้องวิเคราะห์บริษัทบริษัทของเขาอย่างรอบด้าน เช่นขนาดของธุรกิจหรือทีมงานที่มีนะครับ จุดอ่อนก็คือคู่แข่งทางการตลาดมีจำนวนมากและหลากหลาย เราจึงต้องสร้างจุดแตกต่างจากสินค้าทั่วไปนะครับสองนะครับ จุดแข็งก็คือ ในส่วนของเครื่องดื่มนะครับทำมาจากน้ำผลไม้แท้ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารกันเสีย มีหลากหลายรสชาติ และรสชาติอร่อยทานง่ายนะครับ ไม่อ้วนแล้วก็แคลอรี่ต่ำนะครับ ส่วน Customer หรือลูกค้าขนาดของตลาดว่ามีความต้องการมากน้อยแค่ไหน และมีสัดส่วนหรือจำนวนเท่าไหร่ อัตราการเติบโต โครงสร้าง และระดับความอิ่มตัว ลักษณะเฉพาะกลุ่ม ความต้องการ และพฤติกรรมของลูกค้าเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของ Competitor ตลาดคู่แข่งนะครับ ส่วนแบ่งทางการตลาดทรัพยากรที่ใช้ในการบริหารจุดแข็งจุดอ่อน กลยุทธ์หรือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง เพื่อนำมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการเข้าแข่งขันกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะ ในส่วนของ Marketing Mix นะครับผลิตภัณฑ์ป๊อกกี้ขนมอบกรอบนะครับ Product เป็นประเภทของอาหารขนมอบกรอบ ชนิดแท่งนะครับ Price ราคานะครับ ในเรื่องกล่องกล่องละสิบสิบเจ็ดบาท ราคานั้นเป็นราคาที่จับต้องได้ในทุกวัยนะครับ ส่วนของ Placement ช่องทางการจำหน่ายรูปแบบการจัดจำหน่ายของบริษัทขายตรงค้าส่งหรือค้าปลีกผ่านตัวแทนที่สามารถหาซื้อได้ง่ายนั่นคือ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับ ส่วนโปรโมชั่นก็การส่งเสริมการตลาดกระตุ้นหรือโน้มน้าวลูกค้าให้เกิดความสนใจและเกิดการตัดสินใจซื้อ การจัดแสดงสินค้าและบริการ การโฆษณาในสื่อประชาสัมพันธ์ การทำ พี อาร์ ส่วนลดและแจกแถมตามเงื่อนไขต่างๆของการโฆษณานะครับ ในส่วนของ Woody C Lock วิตามินซีนะครับ Product นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในน้ำเลมอนที่อยู่ในขวดสีเขียวนะครับ ส่วนราคานะครับขวดละ สิบห้า บาท และช่องทางการจำหน่ายนะครับในเป็นรูปแบบการจัดจำหน่ายของบริษัทขายตรงและค้าส่งนะครับ ส่วนโปรโมชั่นนะครับ การส่งเสริมการตลาดกระตุ้นหรือโน้มน้าวให้ลูกค้าเกิดความสนใจและเกิดการตัดสินใจซื้อเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ Five Force อำนาจการต่อรองของลูกค้านะครับ ต้องการพื้นฐานของลูกค้าก็คือทำยังไงถึงได้สิ่งที่ต้องการมาด้วยราคาที่คุ้มค่าที่สุด ซึ่งวิธีที่ลูกค้าจะได้สิ่งนั้นมาก็แสนง่ายนะครับ เพียงหาตัวเลือกในตลาดที่ตอบสนองความต้องการทางด้านคุณภาพและราคาให้ตรงกับความต้องการมากที่สุดนะครับ อำนาจต่อรองของลูกค้านะครับ วิธีการที่เพิ่มอำนาจการต่อรองมีหลากหลายวิธีนะครับ ก็คือการสั่งซื้อวัตถุดิบในปริมาณมาก เพื่อลดราคาต่อชิ้นของวัตถุดิบให้น้อยลง การคุกคามของผู้ประกอบการรายใหม่นะครับสั้นๆง่ายๆ คือปรับตัวครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะเดินตามบ้านและขายสินค้าไปตลอด เมื่อโลกเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยน หลักที่สำคัญก็คือทำความเข้าใจ ว่าหน้าใหม่เหล่านั้นมีอะไรที่ทำให้พวกเขามีอิทธิพลในกลุ่มผู้บริโภคบ้างนะครับ ส่วนการแข่งขันของคู่แข่งในสายธุรกิจเดียวกันนะครับ ในส่วนวิธีการนี้มีหลากหลายรูปแบบมากๆ แต่จุดประสงค์อย่างหลักก็คือทำอย่างไรให้ธุรกิจของเรามีความแตกต่างและได้เปรียบคู่แข่งมากที่สุดนะครับ ส่วนของ Postel นะครับ ก็มีอย่างเช่นการเมือง เช่นนโยบายของรัฐ กฎหมายและมาตรการต่างๆ Economic เศรษฐกิจ เช่นอัตราการเติบโต การขยายตัวของเศรษฐกิจ โซเชียลนะครับ ค่านิยม วัฒนธรรม วิถีชีวิตของประชาชน เทคโนโลยีนะครับ นวัตกรรมต่างๆ การพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ ส่วน political นะครับ การที่รัฐออกกฎหมาย ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลอาจจะทำให้บางธุรกิจเกิดข้อจำกัดนะครับ กลายเป็นผลเสียกับบางผู้ประกอบการ Economic นะครับ คือการที่เศรษฐกิจหดตัวทำให้มีความเสี่ยงของการทำธุรกิจมากขึ้น แนวโน้มเศรษฐกิจชะลอตัวทำให้การลงทุนต่างๆ เกิดขึ้นได้ช้านะครับ สวัสดีนะครับ Strength จุดแข็งก็คือ เป็นเยลลี่ที่ทำมาจากบุกผสมน้ำผลไม้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วน Weakness นะครับ จุดอ่อนคู่แข่งทางการตลาดมีอยู่มากทำให้สินค้าที่ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วน Oppor นะครับ โอกาสกระแสสุขภาพที่กำลังมาแรงเน้นที่ไปที่น้ำตาลน้อยหรือไขมันต่ำจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วน Threat นะครับ อุปสรรค คือการประสานกับลูกค้าโดยตรงในการโปรโมทสินค้านะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ